สวัสดีครับ พี่น้องชาวธรรมศาสตร์ที่รัก ขออนุญาตมารายงาน ความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันเวลาของการสถาปนาครบ เก้าสิบ ปีของมหาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองครับ มหาลัยธรรมศาสตร์วันนี้เติบโตก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เรามีนักศึกษาในทุกๆแคมปัสมากกว่า สี่หมื่น คน มีบุคลากร แปดพัน คน แล้วก็จัดการศึกษาอยู่ใน สี่ ศูนย์การศึกษา คือท่าพระจันทร์ รังสิต ลำปาง แล้วก็ที่พัทยา เก้าสิบ ปีที่ผ่านไป ผมคิดว่าธรรมศาสตร์ประสบความสำเร็จมากมายในฐานะสถาบันอุดมศึกษาหลักของประเทศ ไม่เพียงแต่เรามีหลักสูตรการศึกษาชั้นปริญญาตรีภาคภาษาอังกฤษหรือหลักสูตรนานาชาติมากที่สุดในประเทศไทย ครอบคลุมทุกสาขาวิชาเท่านั้น แต่ในอีกด้านหนึ่งการให้บริการประชาชนการรับใช้ประชาชนตามอุดมการณ์หรือจุดมุ่งหมายของธรรมศาสตร์ก็ยังคงพัฒนาเติบโตต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง นอกจากงานในทางวิชาการ การให้บริการสังคมของคณะวิชาและหน่วยงานต่างๆ ที่เรามีคณะวิชาและหน่วยงานมากถึงเกือบ สามสิบ หน่วยงานในเวลานี้กระจายอยู่ในทุกสาขาแล้ว ผมคิดว่าบทบาทสำคัญของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในระยะที่ผ่านมาก็ทำให้อุดมการณ์ของการรับใช้ประชาชนของธรรมศาสตร์ดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าไม่ใช่แต่เฉพาะเราจะผลิตคนออกไปช่วยเหลือสังคมในมุมต่างๆเท่านั้น แต่ในเชิงของการให้บริการสาธารณสุข การดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน เราก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งด้วย มุมที่ผมอยากจะเรียนอีกมุมหนึ่งก็คือการที่ธรรมศาสตร์เคยมีอุดมการณ์ในการให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้คน วันนี้ธรรมศาสตร์อาจจะเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยจำกัดลับหรือมหาลัยปิด เป็นมหาลัยที่มีความโดดเด่นเป็นที่ต้องการเข้าศึกษาของผู้คนทั้งหลายเป็นลำดับต้นของประเทศ มีคนแย่งกันเข้าธรรมศาสตร์มากมาย แต่ผมอยากจะเรียนว่าธรรมศาสตร์ยังคงรักษาอุดมการณ์ในการให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้คนที่มีความจำเป็นหรืออยากหรือเดือดร้อนหรือประสงค์อย่างยิ่งที่จะเข้าเรียนธรรมศาสตร์อยู่ ด้วยโครงการหลายโครงการด้วยกัน ไม่ว่าโครงการนักศึกษาเรียนดีจากชนบทที่เรารับนักศึกษาปีละหลายร้อยคนเข้ามาเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์โดยการไปแสวงหาไปคัดเลือกจากคนในจังหวัดต่างๆโครงการนักศึกษาผู้พิการซึ่งเรายังคงให้โอกาสอย่างสูงแก่นักศึกษาซึ่งขาดโอกาสและไม่ได้รับความสนับสนุนให้ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา ธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศไทยที่ดำเนินโครงการเหล่านี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และยังคงให้โอกาสกับผู้พิการทุกด้านทุกประเภทกว้างขวางที่สุดในประเทศไทยด้วย นอกเหนือจากนั้นการมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางซึ่งเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดโอกาส แล้วก็มีโอกาสในการเข้าศึกษาในอุดมศึกษาน้อยที่สุดในประเทศคือในเขตภาคเหนือได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งไปจัดตั้งแคมปัสที่ศูนย์ลำปางก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมศาสตร์ยังคงพยายามที่จะสืบสานอุดมการณ์ในการให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้คนอย่างกว้างขวางวันนี้ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย นอกจากการเปิดศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อีกแห่งหนึ่งเพื่อดูแลผู้คนแล้ว ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยมีเรื่องมากมายที่เป็นความสำเร็จที่อยากจะให้ศิษย์เก่า อยากจะให้พี่น้องชาวธรรมศาสตร์ภาคภูมิใจ ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของประเทศมาถึง เก้าสิบ ปีในวันนี้ ขอให้พวกเราภูมิใจในความเป็นชาวธรรมศาสตร์ครับ